ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะที่นี่นะคะก็มีการส่งเสริมให้นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีการประมงสาขาวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะได้ทดลองนะคะการเลี้ยงกุ้งขาวแวนาใหม่โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนค่ะเพื่อให้นักศึกษานั้นได้มีประสบการณ์ระหว่างเรียนด้วยการนำความรู้ทฤษฎีนะคะมาสู่การปฏิบัติในการเลี้ยงกุ้งในโรงเรือนซึ่งเป็นระบบปิดตั้งแต่การผลิตลูกกุ้งเตรียมบ่อการเก็บข้อมูลเชิงวิชาการการให้อาหารและก็จัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเลี้ยงด้วยจากการทดลองเลี้ยงนะคะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจเลยแหละได้กุ้งขาวตัวโตตามขนาดที่ต้องการเลี้ยงเพียง 35 วันเองนะคะไซส์ขนาดนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่
35 วันได้กุ้งขาวขนาด 45 แบบนี้นะคะ45 ตัวต่อกิโลกรัมค่ะ
อืม
คือก็สามารถจับขายได้ในราคาที่สูงอะค่ะที่สำคัญนะคะผลกำไรจากการเลี้ยงกุ้งขาวนักศึกษาเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าเทอมได้อย่างโอ้โหสบายเลยล่ะค่ะการเลี้ยงกุ้งขาวนะคะในโรงเรือนระบบปิดเนี่ยก็จะใช้พื้นที่น้อยการบริหารจัดการควบคุมปัจจัยต่างๆเนี่ย
โอ้โห
ทั้งลมฟ้าอากาศ
อืม
สัตว์ปีกอย่างนกนะคะก็ได้ดีกว่าระบบ เปิดแน่นอนการดูแลก็ง่ายด้วยแต่ว่ามีข้อจำกัดในการระบายน้ำอยู่บ้างค่ะแต่ว่าเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ค่ะ
อ๋อ
ในการบริหารฟาร์มของพวกเรานะคะ พวกเราจะแบ่งเวรในการมาให้อาหารค่ะ แล้วก็อาหารของพวกเราเนี่ยค่ะ เราจะให้ปริมาณไม่เท่ากันในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เพราะเราต้องดูอัตราการเจริญเติบโตของกุ้งค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการตลาดนะคะ พวกเราจะได้แบ่งกันไว้แล้วค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้ประสานงานทางด้านการตลาด การขาย แล้วก็ยังมีอีกส่วนก็คือการจดบันทึกการวัดคุณภาพน้ำการดูแลกุ้ง แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับ การจัด ระเบียบฟาร์มอะค่ะ ให้แบบไม่ให้แบบติดขัดอะไรหรือการได้ดูสภาพการเจริญเติบโตกุ้งไปด้วยค่ะ ตอนนี้อัตราการรอดคิด ได้เป็น 70% ขึ้นค่ะ เรายังถามว่าพบตัวตายไหมมีค่ะ แต่ก็ไม่เยอะค่ะ และก็เลยคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 70% แน่นอนค่ะ
ถือว่าน้องๆเนี่ยหลังจากเรียนจบไปเนี่ยก็สามารถเอาความรู้ที่ได้รับนะคะไปต่อยอดได้อีกด้วยไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ด้วย
อืม ครับ โอ้นี่เป็นเถ้าแก่ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคณะนี้ดีจริงเลยนะฮะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงสาขาวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคือได้ทดลองเลี้ยงจริงที่สำคัญผมชอบตรงไหนชอบตรงที่ว่าเขาขายเองเลยไม่ใช่เลี้ยงเฉพาะในทฤษฎีเรียนอยู่แต่ในห้องเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะแบ่งกลุ่มกันใครไปทำ marketing ติดต่อลูกค้าประสานงานอะไรยังไง
ค่ะ โอ้ ทำเป็นระบบเลยนะคะ
อ่ะเนี่ย ใช่ไหม นี่เหมือนแบบเหมือนไม่ได้เรียนอ่ะ
ค่ะ
เหมือนทำธุรกิจเองนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แต่ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมดีๆเลยที่บอกพอสามารถทำได้จริงหารายได้ได้จริงอะค่ะก็ทำให้น้องๆนั้นอยากที่จะมาเรียนรู้ทฤษฎีแบบนี้
โอ้โห ใช่ ถูก โอ้โหเพราะทฤษฎีมันสร้างไปสู่เงินโอนเข้าบัญชีได้จริงเลยสิ
ถูกต้องค่ะได้ใช้เงินจริง
แล้วที่ ถูกไหมแล้วที่สำคัญคือมันล้มบนฟูกอ่ะเพราะมันเป็นวิชาเรียนอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไปขาดทุนอะไรเยอะแยะถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้ามันโอเคสมมติหาลูกค้าไม่เก่งเลยหรือว่าดูแลกุ้งไม่เก่งเลย
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดมันคือวิชาเรียนอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหม แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกอ่ะล้มบนฟูก โอ้สบายเลย
เรียนด้วยมีเงินใช้เองด้วย
โอ้โหดีแล้วผมสนใจตรงนี้นะ
ค่ะ
คือเป็นการเลี้ยงแบบระบบปิดอันนี้ไม่ค่อยคุ้นปกติเลี้ยงกุ้งขาวจะเห็นเลี้ยงในบ่อ
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะกลางแจ้งเลย
ใช่ไหม เลี้ยงในบ่อทีนี้นะอ้าวหลังๆนี่เจออะไรอ่ะปลาหมอคางดำ
โอ้โหวันนี้ทำลายแบบระบบนิเวศสุดๆเลยค่ะ
ถูกไหม เรียบร้อยเลยเจอปลาหมอคางดำจนคนเลี้ยงกุ้งบอกฉันไม่เลี้ยงแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงกุ้งแล้วได้ปลาเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่นี่ คุมปัจจัยไอ้เรื่องการระบาดของปลาหมอคางดำได้แบบผมว่าน่าจะ 100% อ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพียงแต่ว่านักศึกษาก็บอกเองบอกว่าอาจจะยากนิดนึงเรื่องของการถ่ายน้ำ
ค่ะ
ถูกไหมแต่ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่เขาควบคุมเองได้
ใช่โอ้ตัวใสมากเลยนะคะ
ดูสิโอ้ชอบตัวที่เมื่อกี้เขาเอามาโชว์อ่ะ
ไซส์เท่าฝ่ามือเลยอะค่ะ
โอ้โห ผมว่าถ้าไซส์นั้นนะ ผมว่าโลนี่นะ300 up อ่ะ
จริงค่ะถ้ามาขายในตลาดใช่
ถูกไหม แล้วช่วงนี้เนี่ยดูสิร้านบุฟเฟ่สุกี้อ่ะเปิดเต็มไปหมดเลย แล้วพวกเนี้ยเป็นเมนูประจำเลยนะเป็นเมนูแบบไฮไลท์ของร้านพวกบุฟเฟ่สุกี้เลยนะ
ใช่ ต้องมีทุกร้านค่ะใช่
ถูกไหม โอ้ดู